สุดยอดมากครับ วันนี้ Changan นะฮะเปิดตัวแบตเตอรี่ Solid State ในชื่อว่า Golden Shield All Solid State Battery นะความเจ๋งของมันก็คือแบตเตอรี่ Solid State เนี่ยมันแตกต่างจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เราใช้ในรถไฟฟ้าทั่วไปอย่างไร ปกติในเรื่องของสารอิเล็กโทรไลต์ในแบตเตอรี่จะใช้เป็นของเหลว แต่ Solid State ก็ตามชื่อเลย สารอิเล็กโทรไลต์จะเป็นของแข็ง แล้วก็เรื่องของไซส์ของมันจะเห็นว่าเซลล์เนี่ยมันบางกว่าเดิมเยอะมากๆ แต่ได้ Electric Density ก็คือได้ความหนาแน่นของการประจุไฟฟ้าที่มากกว่าเดิม ความร้อนต่ำนะแทบจะเรื่องของระบบระบายความร้อนเนี่ยต่อไปตัดเลย จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ และอายุการใช้งานก็จะยาวนานยิ่งขึ้นด้วย แต่ทุกวันนี้ต้นทุนมันยังสูงอยู่ ค่ายต่างๆ ก็ยังไม่ได้ทำออกมาขาย แต่พอเขาเริ่มแล้วเนี่ยก็ไปขายในรถราคาแพง มันก็จะทำให้มันต้นทุนโดยรวมมันถูกลงมากยิ่งขึ้น และที่ผมว้าวเนี่ยก็คือที่ผ่านมาทางจีนก็อุบมาตลอด ญี่ปุ่นบอกว่าจะทำ solid state ออกมาจะข้ามเลยไปทำรถไฟฟ้าพวกนั้น จีนก็บอกว่าไม่เป็นไร มัวแต่พูดเงื้อง่าราคาแพงวันนี้เขาทำออกมาแล้ว แล้วคุณจะเห็นว่าไซส์ของมันเนี่ยทำได้หลากหลาย แล้วแต่มันจะแพ็คออกมาเลยนะครับ แบบว่าเข้าเครื่องรีดเป็นแผ่นและซีลออกมาตามขนาดความต้องการการใช้งานทำไมเขาถึงทำออกมาประมาณ สาม ไซส์แบบนี้ จริงๆ จะทำไซส์อะไรก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ แต่การทำไซส์แบบนี้เป็นตัวอย่างก็คือจะบอกว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าคุณก็ใช้เซลล์ใหญ่นะครับสำหรับรถไฟฟ้านะฮะนี่ฮะเอาแผ่นตัว solid state cell นะครับมาเรียงใน stack คราวนี้เปลี่ยนยกลูกได้ ลูกหนึ่งแบตหนึ่งก้อน เก้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง พอ สอง ก้อนก็เกือบ ยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงแล้วนะ รถคันหนึ่งเดี๋ยวนี้เราต้องการเท่าไหร่นะฮะต้องการกัน แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป โอ้ใช้ไม่กี่ก้อนเองนะ ถ้าใช้ แปด stack นะฮะก็ได้แบบโหวิ่งกัน ห้าหกร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเกือบเกือบแปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นรถใหญ่คุณก็ใช้ไซส์ใหญ่ไปเลย แล้วแผ่นเล็กล่ะทำอะไรได้ แผ่นเล็กนี่น่าสนใจนะครับ ก็ใส่ใน robot ไงอ่าหรือรถ อาร์ วี Car Motorhome ที่ขึ้นดอยขึ้นเขาเนี่ยไม่มีที่ชาร์จจะใช้น้ำมันเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดเป็น อาร์ อี วี หรือเป็น พี เอช อี วี คุณใช้น้ำมันไปแล้วใช่ไหมครับ คุณเก็บไฟพวกนี้ไว้ เอาไว้ไปจ่ายระบบปรับอากาศไปจ่ายแอร์เวลานอนในรถไง พวก อาร์ วี Car คันใหญ่ๆ ต่อไปก็จะใช้แบต Solid State ลูกแค่นี้ก็พอ สอง กิโลวัตต์ชั่วโมง จ่ายแอร์ได้ทั้งคืนแล้วเนี่ยนี่คือความก้าวหน้าเรื่องของแบตเตอรี่มันยังไม่หยุดครับ แต่ถามว่าแบตเตอรี่แบบเดิมยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ ก็จะถูกลง แต่แบตแบบใหม่เนี่ยมันล้ำขึ้นมันแรงขึ้น ก็จะทำให้ค่ายรถก็ขายของได้แพงขึ้น มีกำไรมากขึ้น แต่ก็จะตอบโจทย์คนที่ต้องการความล้ำในเรื่องของความทนทานระยะทาง